สวัสดีพี่พี่เพื่อนนะครับวันนี้คนค้นพระพิเศษนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการนะครับมียี่สิบรายการเลยนะครับนี่มียี่สิบรายการครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับเนื้อผงนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับหมายเลขสามนะครับ นี่นะครับเก่านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระยอดธงนะครับ ยอดธงเนื้อโลหะนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขห้านะครับ ปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับท่ากระดานเนื้อชินนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ตาหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อผงนะครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับ รูปหล่อโบราณพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับอุดกิ่งนะครับ สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ พ่อจาดหูเชื่อมนะครับ สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกนะปีสองศูนย์นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับ เป็นไม้แกะนะครับ เป็นไม้แกะเป็นรูปสังกัจจายนะครับ ปานีตนะครับ กระจายไม้แกะนะครับ สิบหกนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ ครับลงรักนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท้วมนะครับ เหรียญหลวงพ่อท้วมนะครับวัดเขาโบสถ์ครับ สิบแปดนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดหมายเลขสิบแปดนะครับปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็น ถ้ำเสือเนื้อดินนะครับพระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยานะครับ ปีสามเจ็ดนะครับออกวัดหาดแตงโมนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ ครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ